รอร้านค้าเราเดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านค้านะคะขอบคุณ
มีสองลำมีสองลำเหรอ ลำนี้ มีครับเดิม อีกกับมานั่งมาลอง
那一次，我的教练会把氧气管输到这个部位，然后全程为你供应氧。一对一的教练为你掌控着帽子，拉着你的手，走路不能随便低头弯腰，不能仰头，不能乱跳，不能游泳，这些动作不安全，明白吗？可以张张嘴巴，晃动耳朵，OK 吗？会不会？会。是这样啊，这签名字。签个名字啊！各位前面注意听教练说，各位前面注意听教练说，来你们几位。
来嘛，放手啦！放手，放手。
十八岁啊！我们戴帽子就松手啊，戴帽松手啊。
ขาเราแขนแขนอย่าง
เราก็บอกแม่พูดว่าถ้าแม่ขึ้นตรงนี้
หน้าข่าวชุดไปน้ำมาด้วยนะแล้วจะมีลงไปถ่ายชายหาดด้วย
อยาก
เราเมาขึ้นแล้วนะอย่าเล่น
การท
เราต้องออกใบเสร็จนะ
ใช่ค่ะก็ต้องต้องไปคุยกันอีกทีเรื่องใบเสร็จเรื่องการเก็บค่าธรรมเนียม
เป็นหลักฐาน
แต่ให้ระบบมันแยกก่อนค่ะ
นอกพื้นที่ที่เรากำหนดไว้ไม่ได้มันมีราวจับ ครับ มันก็เลยไม่มี ครับ
เฉพาะอันนี้อย่างเดียว
ครับเพราะว่าความแข็งแรง
วิดีโอแป๊บนึงครับพี่ ยากนะครับภาพนิ่งครับ โอเคครับขอบคุณ
วันนี้ที่ลงมาตรวจการประกอบการ Sea Walker ค่ะหลักๆ แล้วเมืองพัทยามาตรวจเรื่องอะไรบ้างคะแล้วก็หลังจากนี้เราจะไปดำเนินการอะไรต่อคะ
คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เรื่องการเรื่องของ Sea Walker เนี่ยเมืองพัทยาจะต้องเป็นผู้ออกใบอนุญาตทีนี้การออกใบอนุญาตเนี่ยมันต้องมีระเบียบมีอะไรต่างๆ ความพร้อมในการที่จะออก ในวันนี้เรามาดูเรือลำนี้ ให้ให้เป็นตัวอย่างว่าได้ทำความพร้อมแค่ไหนอย่างไรนะครับ แต่เท่าที่มาดูเป็นตัวอย่างในวันนี้เนี่ยหมายความว่าเราไม่ได้หมายว่าเราดูตรงนี้เราไปออกอนุญาตนะครับ หมายว่าถ้าเขามาขอใบอนุญาตเราก็ต้องมาดูอีก แต่ในวันนี้ที่เราเห็นข้อบกพร่องก็มีเรื่องของน้ำเสียที่ยังไม่มีถังน้ำเสียนะครับ ส่วนเรื่องของถังถังเกี่ยวกับเรื่องของ ถังแซกที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ถ่ายถ่ายของปฏิกูลอะไรลงลงนะอันนี้ก็พอได้แล้วนะครับ พอถือว่า ปริมาณเพียงพอ แล้วก็เรื่องความปลอดภัย ก็มาดูแล้วก็ถือว่า safety ดีพอสมควรนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการดำลงไปเนี่ยไม่ได้ลึกมากประมาณ สามสี่ เมตรเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีคนคอยกำกับดูแลอะไรต่างๆตลอดเวลานะครับ ซึ่งผมมองแล้วว่าน่าไม่น่าจะเกิดอันตรายมากมายนะครับ วันนี้ก็มาดูก็พอพึงพอใจพอสมควรนะครับ แต่ว่าการออกใบอนุญาตเนี่ยเราจะไม่ได้ว่ามาดูแล้วออกเลย ต้องต้องต้องการขออนุญาตแต่ละลำเนี่ยเราต้องส่งเจ้าหน้าที่แล้วซึ่งตัวผมเนี่ยจะต้องมาลงมาดูด้วย เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว เพราะหากเกิด อะไรขึ้นมาเนี่ยบางทีเราก็จะเสียหายหลายอย่างนะครับวันนี้
เรื่องของขั้นตอนการออกใบอนุญาตต้องใช้เวลานาน
อ๋อถ้าถ้าทุกเรือลำไหนพร้อมไปยื่นขอที่สำนักสาธารณสุขได้เลยครับ ก็เราก็จะลงมาตรวจ พร้อมเราก็ออกให้ได้เลยครับ
เราจำกัดผู้ประกอบการไหมคะ
ตอนนี้เท่าที่มีผู้ประกอบการเรือเท่าที่ทราบก็มีอยู่ประมาณ สิบแปด ลำ แต่จริงๆแล้วตอนนี้เหมือนว่านักท่องเที่ยวเนี่ยน้อยลงก็อาจจะประกอบการประมาณสักสิบลำได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้า ถึงจะน่ามีคนไม่มีคนยังไง ถ้าเรือต้องการที่จะได้อนุญาตเราก็ต้องมาตรวจทุกลำนะครับ สิบแปด ลำนี้ครบถ้วน วันนี้มาพร้อมกับทีมงานท่านสมท่านผู้ช่วยเลขาแล้วก็ทีมงานสาธารณสุขทีมงานช่างสุขา มาดูเรื่องแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยครับมากันครบทีมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ เป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่จะมาใช้บริการ Sea Walker นะครับเราก็อยากจะให้ทุกคน มีความสนุกสนาน enjoy แล้วก็ได้รับความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นโดยเราเน้นมากเรื่องความปลอดภัยนะครับผม